ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ไม่สวยไม่มั่นใจพูดไม่เก่งจะสร้างตัวตนได้ไหมคะ การพูดตรงๆว่าการจะสร้างตัวตนต้องมีความมั่นใจ พูดไม่เก่งไม่มั่นใจ การแนะนำว่าให้ลองฝึกพูดในกระจก ก็ได้ทุกๆวันเลยอะอย่างตอนแรกเนาะคือการ์ดอะ การไม่ได้มาขายของตอนปี2ปีที่ผ่านมานะบางคนอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่าเพิ่งมาติดตามการ์ดอะไรเงี้ยจริงๆการ์ดขายของมา7ปีแล้วปีนี้เข้าปีที่8แล้วการ์ดนั่งไลฟ์สดอย่างเงี้ยมา7ปีแล้วนั่งไลฟ์แบบมีคนดูอ่ะ 1,700 อ่ะแบบก่อนที่จะมีคนดูเป็นพันอ่ะคือการ์ดไลฟ์สดจนแบบจาก7คนเนี่ย คือไลฟ์มานานมากคือพูดบางวันก็พูดคนเดียวเวลาไม่มีใครคุยด้วยคือพูดมานานมากจนวันนึงอ่ะพูดเก่งแล้วจนวันนึงมั่นใจในตัวเองมากๆจนวันนึงแบบว่ากล้าแต่งตัวกล้าทำทุกอย่างแล้วอยู่ดีๆอ่ะความสำเร็จมันก็เข้าใกล้เรามากขึ้นเพราะว่าแค่เรามั่นใจเพราะฉะนั้นข้อเนี้ยที่บอกว่าไม่มั่นใจพูดไม่เก่งจะสร้างตัวตนได้ไหมการ์ดมองว่าสร้างยากกว่าคนที่เขามั่นใจพออ่านการ์ดจะยกตัวอย่างให้ฟังเนาะอย่างสมมุติว่าเราตอนเราเรียนอยู่อะเราเห็นปะมันจะมีคนที่แบบว่ากล้าแสดงออกมากเลยกล้าแสดงออกมากจะเป็นลีจะเป็นดาวจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่กับคนที่แบบว่าไม่กล้าแสดงออกเลยเวลาคุณครูเข้ามาเนี่ยคุณครูเขาก็จะมาเลือกคนที่เขากล้าแสดงออกหรือว่าอย่างเวลาที่เราไปสมัครงานเวลาที่บริษัทเขาขอดู ผลงานอะไรต่างๆก็ตามถ้าสมมติว่าคุณไปสมัครงานปุ๊บคุณมี port ยื่นให้ดูว่าเฮ้ยฉันเล่น TikTok ด้วยนะแล้ว TikTok ฉันนะคนดูเยอะด้วยฉันสร้าง awareness ใน TikTok ได้ด้วยทีเนี้ยหัวหน้างานก็อาจจะรับเราเป็นพิเศษเพราะว่าเรากล้าแสดงออกเราสร้างตัวตนได้เห็นปะว่าข้อดีมันเยอะกว่าเพราะฉะนั้นข้อเนี้ยเราจะแก้ยังไงการ์ดมองว่าให้เราพยายามฝึกพูดในกระจกเยอะๆแล้วก็สร้างความมั่นใจให้ตัวเองเยอะๆ สร้างการที่เราจะสร้างตัวตนได้การ์ดมองว่าความมั่นใจเป็นหลักเป็นอันดับแรกเลยสร้างความมั่นใจพอเรามีความมั่นใจปุ๊บแล้วอะไรหลายๆอย่างมันจะตามมาเองนะคะอันนี้ลองแบบไปปรับดูแบบลองแบบ พยายามพูดในกระจกดูแล้วก็แบบสร้างความมั่นใจให้ตัวเองดูเผื่อมันดีขึ้นมันส่งผลกระทบต่อเราในอนาคตอะมันดีขึ้นแน่นอนเชื่อการ์ด ลองดู ขอแนวทางถูกลอตเตอรี่หน่อยค่ะพี่ซื้อหวยแล้วงวดนี้ เพราะว่าหมอดูบอกว่างวดนี้พี่จะถูกหวยพี่ซื้อแล้วเรียบร้อย <laughs> How to ให้ถูกหวยอันนี้ก็ไม่รู้แต่ว่าพี่ซื้อแล้วจบไม่พูดเยอะ รอดูว่าจะถูกหรือเปล่า ขอกำลังใจไปโรงเรียนสู้ๆตั้งใจเรียน เป็นเด็กดี <laughs> เป็นเด็กดีน้องๆน้องๆจะได้แบบว่ามีอนาคตที่ดีนะ ตั้งใจเรียนเชื่อพี่ จะปิดไลฟ์ตอนไหนพี่ขึ้นไปนอนดีกว่า พอแล้ว ที่เที่ยวหาดใหญ่ตลาดน้ำคลองแหตลาดกิมหยงโอเคตลาดกิมหยงโอเคกัดไปตลาดกิมหยงเจอกันวันเสาร์นี้ เจอกันนะคนใต้ แหล่งใต้แหล่งใต้นี้ใช่ไหม เขาพูดว่าแหล่งใต้นี้ไหม เคยเครียดไหมโอ้ยการเครียดทุกวันอะคลิปไม่ mass ก็เครียดแล้ว <laughs> มันเชื่อว่ามันไม่มีใครไม่เครียดหรอกการว่าทุกคนเครียดแต่ว่าเราสามารถแบบว่า เขาเรียกว่าไงอะแชร์ความเครียดได้อะการก็เล่นกับแมวเงี้ยก็หายเครียดแล้วนอนกินของอร่อยก็หายเครียดแล้วคือทุกคนมันมีความเครียดเรียนยังเครียดเลยสอบไม่ติดก็เครียดสอบไม่ผ่านก็เครียดสอบได้คะแนนน้อยก็เครียดสอบตกก็เครียด ยิ่งแบบว่าตอนแบบเรียนจบใหม่ๆนะแล้วเรายิ่งออกไปใช้ชีวิตอะโอ้โหคนละเรื่องกับการเรียนเลย พอเราออกไปใช้ชีวิตปุ๊บนะทุกคนคือแบบ หาเงิน หาเงินยากสุดเลยคือการใช้ชีวิตนั่นแหละแต่ว่าความโชคดีของการ์ดคือการ์ดอะเรียนไปด้วยแล้วก็ใช้ชีวิตไปด้วยเรียนไปด้วยขายของไปด้วย ดีมากเรารู้สึกว่าตอนนั้นเราหาเงินเองใช่ปะพอเราเรียนจบปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเราก็ยังหาเงินเองเหมือนเดิม แต่แค่มันรู้สึกว่าว่าบิวกว่าเดิมคือแบบมันไม่ได้ไปเรียนมันไม่ได้เจอเพื่อนแล้วอะมันต้องใช้ชีวิตแบบจริงๆอะ ถามว่าเครียดไหมเครียดเครียดทุกวัน <laughs> หมูกระร้านหมูกระทะปิดก็เครียดไม่ได้กินของอร่อยเลย พี่การ์ดดูสนุกกับการทำงานใช่พี่สนุกกับการทำงานมากเพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่พี่จะแบบจับจุดถูกกับพี่เครียดมาก ตอนปีที่แล้วอะเดือนกุมภาตอนที่เริ่มทำ TikTok ใหม่ๆตอนที่คนยังไม่รู้จักเลยอะตอนที่แบบว่า ยังไม่ mass ใน TikTok เลยอะสินค้าไม่ได้ขายดีเท่านี้ไม่มีใครรู้จัก Love Potion เลยแบบ เครียดมากตอนนั้นนอนร้องไห้บ่อยมากเนี่ยพอถึงตอนเนี้ยก็เครียดเหมือนกันเครียดตรงที่ว่าเฮ้ยเราจะแบบส่งสินค้าไปประเทศนอกได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันเครียดแต่ว่าเครียดไม่เหมือนกันตอนนี้หน้าดูมีความสุขกว่าเดิมตอนนี้หน้าคือแบบ มันแบบเหมือนแบบเรา mass แล้วอะเราประสบความสำเร็จมาครึ่งนึงแล้วอะคนเริ่มรู้จักสินค้าของเราแล้วตอนนี้สิ่งที่เครียดคือทำยังไงให้มันแบบ global แค่นั้นแหละแต่ว่าก่อนหน้านี้คือเครียดมาก เครียดแบบปวดหัวเครียดตรงแบบเป็นไมเกรนอะ แบบต้องทำอย่างเงี้ยทุกวันอะ อะไรทำให้ตอนเรียนอยากทำงานไปด้วย อะไรทำให้ตอนเรียนอยากทำงานไปด้วยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพี่การเรียนพิเศษม.4 ม.5 ม.6 คือต้องไปเรียนพิเศษที่กรุงเทพคือเราจะเล่าให้ฟังว่าตอนสมัยเด็กๆพี่อ่ะเขาเรียกว่าไงนะเป็นเด็กศิลป์เด็กศิลป์คือวาดรูปคือเวลาทุกเช้าอ่ะเวลาเพื่อนเข้าแถวกันใช่ไหมการ์ดอ่ะจะไม่ได้ไปเข้าแถวกับเพื่อนจะไม่ได้ไปเข้าแถวจะไม่ได้สวดมนต์จะไม่ได้เคารพธงชาติจะไปวาดรูปแทนทีเนี้ยพอวาดรูปเสร็จปุ๊บเนี่ยเริ่มวาดรูปตอนประมาณป.4 ป.4 ป.5 ป.6 วาดรูปพอวาดรูปไปปุ๊บเนี่ยเริ่มเป็นเด็กศิลป์ของโรงเรียนคุณครูเนี่ยก็จะให้แบบให้เขาเรียกว่าให้โควต้า จะมีแบบว่าไปแข่งประกวดวันแม่วันพ่อวันเด็กวันครูวันอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีแบบเป็นวันแบบยาเสพติดแห่งชาติอะไรของเขาก็ไม่รู้เนาะเราก็จะไปวาดรูปแข่งทีเนี้ยเราเคยวาดแข่งแล้วเราได้รางวัลที่หนึ่งรางวัลชมเชยกับรางวัลที่หนึ่งตอนนั้นเนี่ยในหัวข้อวันเด็กกับวันแม่ แล้วก็ แบบเหมือนแข่งมาเรื่อยๆแล้วมันได้เงินเว้ยได้เงินประมาณแบบ 2,000 รางวัลชมเชยได้ 2,000 รางวัลที่1ได้ประมาณ 13,000 บาทซึ่งตอนนั้นน่ะการ์ดอยู่ประมาณป.4 แล้วคือมันเริ่มเยอะแล้วอะอันนั้นคือเยอะมากๆแล้วนะแบบป.4 ป.5 ป.6 ก็เริ่มแข่งมาเรื่อยๆจนแบบว่า ขึ้นมัธยมม.1 ม.2 ม.3 ก็ยังแข่งมาเรื่อยๆบางทีก็ได้เงินบ้างบางทีก็ไม่ได้เงินบ้างแต่ว่าเราเริ่มเห็นเม็ดเงินตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคฉันมีเงินแล้วฉันมีเงินสักพักนึง อยากรวยทางลัดก็เลยไปขโมยเงินแม่ ขโมยเงินแม่มาแจกเพื่อน เป็นไงก็ขโมยเงินแม่ไว้ตอนนั้นช่วงประมาณแบบมัธยมขโมยเงินแม่แล้วก็เสร็จปุ๊บแม่ก็ด่าแม่ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าอยากรวยอ่ะ ก็ไปทำงานซะไม่ใช่มาขโมยเงินแม่อะไรอย่างเงี้ยถ้าตอนนั้นใครที่ได้ฟังไลฟ์การ์ดที่การ์ดอยู่กับแม่นะทุกคนน่าจะเห็นว่าแม่การ์ดก็บอกอยู่เสร็จปุ๊บใช่ไหมพอสักประมาณม.3 ม.2 ม.3 เนาะ ก็ไม่ได้แบบไม่ค่อยได้วาดรูปแล้ว ก็เลยไปเอาเคสโทรศัพท์มาขายเริ่มจากการไปที่สำเพ็งช่วงม.4 ม.5 ม.6 อ่ะที่การ์ดบอกว่าการ์ดไปเรียนพิเศษที่กรุงเทพในกรุงเทพพิเศษที่การ์ดเรียนก็คืออยู่แถวสยามมันคือแจมเมอร์ที่มันเป็นเกี่ยวกับการวาดรูปเนาะเพราะว่าตอนนั้นน่ะคิดว่าเราจะสอบเข้ามหาลัยเป็นเกี่ยวกับการวาดรูปเป็นที่ศิลปากรสถาปัตย์อะไรอย่างเงี้ยอยากเรียนอยากเข้าคณะแบบนั้นเพราะว่าที่บ้านการ์ดทำเฟอร์นิเจอร์ ฟังอยู่ปะ <laughs> ยังฟังทันอยู่ปะการเล่าเร็วไปปะ ทีนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมการก็เลยแบบว่า ถึงไหนแล้ววะถึงตอนที่แบบว่าขโมยเงินแม่ขโมยเงินแม่เสร็จแม่ไล่ไปทำงานอ๋อแล้วก็มาเรียนพิเศษมาเรียนพิเศษตอนม.4 ม.5 ม.6 เรียนที่กรุงเทพแต่ว่าตัวการ์ดเองอะการ์ดอยู่พัทยานะแต่ว่าต้องนั่งรถไปเรียนที่กรุงเทพก็จะมีนั่งรถเมล์มีพี่เกมไปส่งบ้างพี่ชายไปส่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไม่มีรถส่วนตัวเพราะว่ายังขับรถไม่เป็นแล้วก็ยังขับรถไม่ได้ก็เลยจะต้องนั่งรถไปทีเนี้ยเราก็เห็นช่องทางแล้วพี่อะมีพี่คนนึงก็คือเป็นพี่เขาเรียกว่าเป็นญาติการ์ดไปอยู่กับป้าละกันไปอยู่กับป้าชื่อป้าแป๋วนะแป๋วก็คือเป็นน้องน้องของแม่ก็ไปนอนกับน้าแป๋วเพราะว่าแม่การ์ดอ่ะก็คือส่งการ์ดไปเรียนทุกๆวันเสาร์อาทิตย์จะต้องไปเรียนพิเศษสักพักหนึ่งเขาก็พาไปสำเพ็ง เอาเคสโทรศัพท์เนี่ยมาฝากการ์ดขายทีเนี้ยการ์ดก็แบบว่าเฮ้ยมันจะขายได้เหรอวะคือเคสโทรศัพท์นะเคสโทรศัพท์มือถือก็เลยลงโพสต์ลงในแพลตฟอร์ม Facebook สีฟ้าแพลตฟอร์มสีฟ้า ปรากฏว่ามันขายได้ ฉันก็แบบงง เพราะว่าแบบไม่คิดว่ามันจะขายง่าย เพราะว่าตอนนั้นน่ะคือแบบคือการ์ดอะเพื่อนเยอะมาก เออเพื่อนเยอะมากๆที่พัทยาคือแบบว่าจะมีตามโรงเรียนเลยเพราะว่าเราไปแข่งศิลปะ เราก็จะมีเพื่อนที่แบบว่าเรียนศิลปะด้วยจะมีเพื่อนเรียนพิเศษฝั่งศิลปะด้วยทีเนี้ยเราก็เลยโพสต์เนี่ยไอ้พวกเคสโทรศัพท์เนี่ยลง Facebook ยังมีอยู่ใน Facebook อยู่เลยโพสต์เสร็จปุ๊บมีคนมาซื้อ มันก็จะได้กำไรแบบอันละประมาณ 40 50 40 50 70 บางอันแบบเป็น glitter หน่อย บางอันแบบลายแพงหน่อยก็จะแบบได้กำไร100 120อะไรอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บใช่ป่ะพอเราได้กำไรมาปุ๊บได้กำไรมาประมาณ4-5 พันเออเยอะมาก เพราะว่าขายไปเยอะแบบหมดล็อตนั้นได้ประมาณ4-5 พันทีเนี้ยเริ่มฉลาดแล้ว ทุกครั้งที่ไปกรุงเทพเนี่ยเราก็จะไปรับของจากที่สำเพ็งเนี่ยก็คือเคสโทรศัพท์มาขาย ทีเนี้ยเราเริ่มหัวหมอแล้วมันจะมีเคส iPad เคส iPad เคสแท็บเล็ตหรือว่ามันจะมีเคสเรซินเคสอะไรอย่างเงี้ยพอเริ่มรับมาขายเสร็จปุ๊บเริ่มรู้สึกว่าแบบอยากหาอะไรขายเพิ่มที่ไม่ใช่แค่เคสโทรศัพท์เพราะว่าเวลาไปรับเคสโทรศัพท์เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าไงมันร้อนที่สำเพ็งอะมันร้อนทีเนี้ยเราก็เลยมองว่ามีอะไรอีกบ้างที่เราจะขายได้ เราก็เลยมองว่าเคสเสื้อผ้า หลังจากนั้นเนี่ยตอนนั้นคืออยู่ประมาณม.5 นะม.4 ม.5 ม.4 ม.5 คือเริ่มขายของแล้ว หลังจากนั้นการก็ไปรับเขาเรียกว่าเสื้อผ้าตอนประมาณเจเจกีนเมื่อก่อนมันจะมีตอนเจเจกีนเจเจกีนตอนกลางคืนเจเจกีนตอนช่วงประมาณตี 2การก็ไปรับมาขาย คือแบบสนุกมากตอนนั้นน่ะ คือแบบเรียนไปด้วยแล้วก็แบบขายของไปด้วย เสื้อผ้ามันไม่ได้กำไรเยอะมาก แต่ว่ามันแบบมันขายง่ายมันขายเร็ว เพราะว่าการ์ดอะเอามาใส่กับตัวการ์ดเอง แล้วการ์ดก็โพสต์ลงขาย มันจะมีเพจชื่อเพจว่านางหนูใบชา มีใครทันปะเออ มีใครทันปะ คือเขาชื่อเพจนางหนูใบชา เป็นเพจที่เอาไว้ขายเสื้อผ้าโดยเฉพาะ การ์ดก็เอาไปขาย เอาไปขายสนุกมากแบบ มันแบบว่ามันสนุกตรงที่แบบว่าคือพอไปกรุงเทพเสร็จปุ๊บใช่ปะรีบบินแบบนั่งรถกลับมาพัทยา แล้วพอนั่งรถกลับมาพัทยาปุ๊บตื่นเช้ามาไปเรียนไปเรียนเสร็จตอนเย็นมาใส่เสื้อผ้าแล้วโพสต์ลงขายในเพจ ไปเพจไปขายในนางหนูใบชา แล้วก็แบบมันจะมีเสื้อผ้าที่ใส่แล้วก็ขายมือสองได้ เสื้อผ้าที่ยังไม่ใส่ก็แบบเอามาปั๊มโลโก้ แล้วก็เอาไปขายได้ คือมันทำได้เยอะมาก หลังจากนั้นเนี่ยเราแบบเริ่มมีลูกค้ามาเยอะมากแล้วอะลูกค้าเริ่มเยอะมากๆอะการก็เลยมองว่าแบบเฮ้ยโอเค เราเริ่มมีฐานลูกค้าแล้วอยากทำแบรนด์จังเลยอะเออ เริ่มแบบอยากทำแบรนด์อะเราก็เลยแบบว่าลองลองหลายอย่างมาก ก็จะมีสบู่เกฟโซฟที่ยังขายอยู่ตอนนี้ จะมีสบู่เกฟโซฟมีเซรั่ม มีครีม มีหลายอย่างมาก เพราะว่าแฟนพี่ชายการ์ดอะทำงานอยู่ที่ในโรงงานนี้ เป็นเกี่ยวกับพวกแบบเคมีอะไรอย่างเงี้ย เป็นเกี่ยวกับพวกผสมสารต่างๆ ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็เลยโอเคงั้นเราขายดีกว่า เราทำแบรนด์ตัวเองดีกว่า ก็คือเป็นที่มาของแบรนด์ Love Potion นะคะทุกคนตอนม.5 แต่ว่าตอนนี้การจบเรียนจบแล้วนะเรียนจบมา2 ปีแล้วแต่ย้อนไปตั้งแต่ตอนม.5 ตอนนู้นอะก็เลยเริ่มทำแบรนด์เนี่ยแหละคือจุดเริ่มต้นของที่แบบของการที่เราเริ่มมาทำแบรนด์ก็คือมีการขายเคสโทรศัพท์มีการขายเสื้อผ้าแล้วก็ได้เริ่มมาทำแบรนด์จริงจังก็คือเนี่ยขายสบู่เกฟโซฟตอนช่วงม.5 แล้วก็พอขายสบู่เกฟโซฟเสร็จใช่ไหมเนี่ยจนทุกวันนี้ปัจจุบันเนี้ยก็ยังขายสบู่เกฟโซฟอยู่ ประมาณ7 ปีแล้วนะจนถึงตอนนี้ขายดีมากทุกคนนึกดูดิถ้าแบบว่าถ้ามันไม่ดีจริงๆอ่ะการก็คงไม่ขายมาถึงทุกวันนี้คงจะโดนลูกค้าด่าแล้วก็แบบเลิกทำไปนานแหละนึกดูดีๆเห็นปะมันยังขายมาถึงทุกวันนี้แปลว่าสินค้ามันดีจริงๆแล้วการก็จะเคลมคำพูดเนี้ยกับลูกค้าตลอดเลยว่าแบบมันอยู่มานานขนาดเนี้ยมันขายดีนะแล้วตัวการ์ดเองอ่ะไม่ใช่เพิ่งแบบว่ามารวยไม่ใช่เพิ่งมาแบบว่ามาเป็นคนดังหรืออะไรอย่างงี้คือทำมาตั้งนานแล้วแต่ว่ามันเพิ่งมา mass มากๆใน TikTok ก็คือช่วงปีที่แล้วแค่นั้นแหละเราก็เลยมีฐานลูกค้าค่อนข้างเยอะ ประมาณนี้ มีใครอยากรู้อีกไหม จบอะไรหรอจบนิเทศจบนิเทศศาสตร์สาขาแบรนด์ครับ จบนิเทศศาสตร์สาขาแบรนด์ที่มองเทพจบมา2 ปีแล้ว นานแล้ว ตื่นเร็วจัง <laughs> หนูยังไม่ได้นอนเลยอะหนูนอนไปตอน4 ทุ่มเองอะจนถึงตี 2แล้วเริ่มน่ารักตอนไหนเริ่มน่ารักตอนจริงๆกันว่าก็น่ารักมานานแล้วนะ <laughs> น่ารักตั้งแต่เมื่อก่อนไม่มีดั้งเลยเมื่อก่อนนี้คือดั้งแบบเป็นอย่างเงี้ยตรงๆอ่ะไม่มีสันตรงนี้เลยนะ เฮ้ยฟ้ามันจะเริ่มสว่างแล้วอะ โหยแต่เมื่อก่อนการสู้ชีวิตมากเลย สู้ชีวิตแบบโคตรๆอะ แบบใครที่ตามการมาตั้งแต่แรกอะจะรู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้แม่งอดทนโคตรคือแบบช่วงแรกๆการไม่มีลูกค้าเลยเว้ยแบบมีแต่ว่าไม่ได้มีเยอะเลยแบรนด์การ์ดแบบคน follow ยังน้อยอยู่เลยยังไม่มีใครรู้จัก Love Potion เลยจนแบบช่วงการ์ดเข้ามาเริ่มเล่น TikTok ช่วงปีที่ผ่านมาปีที่แล้วอะแล้วคนเริ่มมารู้จักการ์ดจริงจังคือตอนที่แบบการ์ดใส่เสื้อจิ๋วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วคนที่ตามการ์ดมาตั้งแต่ตอนแรกก็เคยแบบงงเลยแบบอุ้ยทำได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย สุดๆสนุกมากการ์ดบอกเลยชีวิต <laughs> เล่าได้อีกยาวอะ พี่การ์ดมองอนาคตตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ตามคุณการ์ดตลอดค่ะขอบคุณค่ะเห็นไหมการ์ดทำได้แล้ววันนี้ อนาคตมองการ์ดมองเป็นไงการ์ดมองว่าตอนเนี้ยการ์ดอยากให้แบรนด์การ์ดอะแบรนด์ Love Potion อะองค์กรทั้งหมดเลยทั้งทีมอะอยากให้มันไปได้ไกลกว่านี้อยากให้คนทั้งประเทศอะได้เห็นว่าแบบว่าเฮ้ยคนไทย แบบการ์ดก็สามารถทำได้นะการ์ดก็ไม่ได้แบบว่า เขาเรียกว่ายังไงอะไม่ได้แบบว่ามาปุ๊บแล้วทำได้เลยการ์ดก็มี story นะมี storytelling มีที่มาที่ไปสามารถเป็นผู้หญิงก็สามารถทำได้เป็นผู้หญิงก็สามารถเก่งได้เหมือนกันแล้วก็เป็นผู้หญิงก็สามารถดูแลทีมงานองค์กรได้แล้วก็อยากให้แบรนด์มัน global มากขึ้น อยากเป็น feel แบบให้คนรู้จักทั้งประเทศเลย เออไม่ใช่แค่ทั้งประเทศรู้จักการ์ดนะ แต่ว่าอยากให้ทั้งประเทศอะได้แบบรู้จักแบรนด์สกินแคร์ของการ์ดด้วย รวมถึงแบรนด์เสื้อผ้าต่างๆ เลยเผื่อในอนาคตอาจจะได้ทำธุรกิจเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้ทุกคนแบบว่ารู้จัก ประมาณนี้อนาคตที่การ์ดมองไว้ แต่ค่อนข้างยากมาก ค่อนข้างยากมากๆที่จะทำให้แบบทั้งประเทศจะรู้จักได้ครบทุกคนเนาะ นั่นแหละก็เป็นแบบเป็นโจทย์หินดีกว่า ที่แบบเราจะต้องทำให้ได้ประมาณนี้ เก็บโซบลบสิวที่หลังไหมลบสิวที่หลัง แนะนำเลย พี่แนะนำเลย ติดตามพี่การ์ดมาตลอดเลย สู้ๆค่ะ พี่ทำได้พี่เก่ง เอ้ยขอบคุณค่ะ รอดูเลยสิ้นปีนี้ พี่จะมาพร้อมกับคำว่าทำได้แล้วนั่นมั่นใจปะ <laughs> หน้าตามั่นใจปะ มั่นใจมาก เพราะว่าตอนแรกๆการ์ดอะไม่มีความมั่นใจเลยเว้ยเชื่อปะพอการ์ดเริ่มทำมาเรื่อยๆเนาะ แล้ว mindset มันเริ่มเปลี่ยน ความคิดมันเริ่มเปลี่ยน พอเรายิ่งมั่นใจปุ๊บมันยิ่งแบบ คำว่าประสบความสำเร็จมันยิ่งใกล้เราเข้ามาเรื่อยๆอะมันยิ่งแบบเราเจออันนี้ปุ๊บเราทำได้ เราหกล้มปุ๊บเราต้องลุก มันแบบฟึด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 แบบเร็วมาก คณะมกรุงเทพไม่ได้จบมาง่ายนะ ลูกสาวบอกเรียนยากมากค่ะ ใช่มันการ์ดคิดว่ามันเรียนยากเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนแรกการ์ดก็คิดว่ามันง่าย แต่ว่าพอเข้าไปปุ๊บนะคะ คือเขาจะมีทุกอย่างเป็นแบบแผนของเขาเลย เช่นแบบว่า พอเราอยู่ปีหนึ่งปุ๊บ เราจะต้องเรียนอันนี้นะ พอปี2ปุ๊บ เราจะต้องเริ่มทำโปรเจกต์นะ ตอนปี3จะต้องเอางานกลุ่มมาแบบว่านำเสนอนะ ถ้าใครไม่ทำงานกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย เออ เราจะแบบทำไม่ได้อะไรอย่างงี้เนาะ โอเคทุกคน พี่ทำได้ พี่ทำได้แล้วทำได้ดีด้วย รอดูรอดู แล้วเดี๋ยวพี่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังตอนสิ้นปี ตอนตี 5เวลาเดิมปะเอา6 โมงแล้ว โอ้ my god ฉันไลฟ์มาชั่วโมงนึงแล้วเหรอ โอเค ฉันพอแล้ว คนดู2,000ดีใจวะกับตอน6 โมงโอเค เดี๋ยวไปแล้ว พี่ซุงไปไหน พี่ซุงกลับไปนอนแล้ว พี่ซุงกลับไปนอนที่บ้านมันแล้ว เดี๋ยวพี่จะไปนอนแล้ว รอดูรอดู เดี๋ยวตอนสิ้นปีมาเล่าให้ฟังตอนตี 5เหมือนเดิม ว่าพี่ทำได้แล้วหรือยังโอเคปะแต่ไม่พรุ่งนี้ไม่น่าได้ไลฟ์สดแล้วอะ พรุ่งนี้ไปถ่ายงานเยอะมากพรุ่งนี้ไปถ่าย YouTube แล้วก็ ไปถ่าย ที่สยามอีก อุ๊ย ฟ้าสว่างแล้วแก ฉันตกใจมาก ฉันไลฟ์สดนานมาก งานดูดิ งานเยอะไหม <laughs> ช่วงนี้ทำคอนเทนต์เยอะมาก วันละ2-3อันเลย มีประชุมอีก โคตรเยอะเลยอะ รอดูรอดูตอน รอดูนะคะทุกคน ตอน สิ้นปี เดี๋ยวมาโมให้ฟัง ไปเรียนก่อนนะพี่ บ๊ายบาย ขอให้ขายดีๆนะคะวันนี้ พี่ๆน้าๆป้าๆลุงๆอาทั้งหมดขอให้ขายดีๆนะคะวันนี้ ตั้งใจทำงานกัน ตั้งใจเรียนด้วยน้องๆไปเรียนได้แล้ว บ๊ายบาย พี่การ์ดมีบ้านที่พัทยาด้วยใช่สิเพราะว่าพ่อแม่การ์ดอยู่ที่พัทยา เขาก็มีบ้านบ้านของพ่อแม่ไม่ใช่บ้านการ์ดเพราะว่าเป็นชื่อพ่อแม่ <laughs> ไม่ใช่ชื่อการ์ด cleansing มาตอนไหนมาตอนสิ้นเดือนนี้ค่ะ ไปแล้วไปนอนแล้วนะ หนูไปนอนแล้วนะ ทุกคน <laughs> พอแล้วไปนอนแล้วบ๊ายบาย โอ้ยง่วงนอน